คาถาป้องกันและแคล้วคลาดจากภัยอันตราย คาถามหาพิทักษ์ ใช้ภาวนาเวลาปิดประตูบ้าน หน้าต่าง ปิดตู้เซฟ ขณะใส่กุญแจจะช่วยปกป้องคุ้มครอง ดูแลทรัพย์สินต่างๆให้ปลอดภัย จิตติวิตัง นกลึง คารัง คาถามหาอำนาจ ใช้เสกน้ำล้างหน้า ทำให้มีอำนาจเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไป เอวัง ราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีละเตเชนะ นามะราชสีโห อิทธิฤทธิพระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อปาราทยัง อิทธิฤทธิ พระธรรมังรักษา สารพัดศัตรู อปราทยัง อิทธิฤทธิ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อปราทยัง คาถากันเขี้ยวงาสารพัดพิษ ใช้สวดก่อนออกจากบ้าน ทำให้คนและสัตว์เกรงกลัว สัตว์ร้ายมีเขี้ยวงาทั้งหลาย ไม่กล้าเข้าใกล้ นะอิระชาคะตะระสา อิติปรามิตาติงสา มะติหังจะโตโรทินัง อิติสัญญปะมาคตา ภะปิสัมระโรปุสัตพุทธ อิติโพธิมะนุปโต ทะโสมานะกะริถาโถ อิติปิโสจะเตนะโม จะพะสัมสัมวิสะเทภะ อิติปิโส วิเสเสอิ ภะคะพุทธปันทูธัมวะคะ อิเสเส พุทธนาเมอิ กะวาโถโนอะมะมะวา อิเมนาพุทธังโสอิ สะอะวิสุนุสานุติ อิโสตังพุทธปิติอิ คาถากันปืน ใช้เวลาคับขัน เมื่อศัตรูมีอาวุธปืน ผู้ใช้คาถาต้องเพ่งกระแสจิตไปที่ลำกล้องปืน ตั้งใจให้อำนาจคุณพระปิดปากกระบอกปืน ให้ลูกปืนขัดลำกล้อง หากไม่ได้ฝึกมีอำนาจจิตมากพอจะไม่ได้ผล ณอุเออัต อุทธังพลังเสยยัต อาอัตนะนัตมัตอัต อุทะอุตตัมปิ อุตรัง อุสุอสปปิภควา อิติปิผิดนะอุทัง อัตโถ โมโทอัตทังอุต พุทธอุทัง อัตโถ ชาโถอุทัง อัตยะมีให้ออก หน้าผิดกราโหติ สัมภโว คาถาป้องกันภัย สวดคาถาสามจบ เพื่อให้แคล้วคลาดพ้นจากภัยใดๆที่เสี่ยงอันตราย พุทธาอนุนามาริยาสุขขังเขยเย พุทธาอนุนาสุหะลาลิสังเขยเย พุทธาริโยเขมะกุลักขะกัปปะเก วันทามิเตสุระนักรกะเมสเม คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร เป็นคาถาของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่องนะโมสามจบก่อนสวด ใช้สำหรับป้องกันอันตรายทั้งปวง ปัญจมาเร ชิโน นาโถ ปัตโต สัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสสิ ธรรมจักกัง ปวัตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง คาถาเผชิญหน้าศัตรู คาถาไว้เผชิญหน้าศัตรูของสมเด็จพระสังฆราชสุขญาณสังวร ทำให้ศัตรูเกรงกลัว และไม่กล้าทำร้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นาจังงัง โมจังงัง พุทธละลาย ทาละลาย ยะฆ่ามิตาย หายบัดเดียวใจ นะโมพุทธายะ นะจังงัง โมจังงัง พุทธสิทธิ กำบัง ทาลับอยู่ ยะหายไป คาถาหมาจนตรอก ใช้สวดขณะที่ตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูหมู่พานเพื่อให้เปิดทาง มารเสนา อภิกันตา สมันตา ทะวาทะ สโย ชนา ขันติเมตตา อธิฐานา วิทัง เสตะวานะ จักขุมา คาถาเดินทางปลอดภัย ใช้สวดเพื่อให้ปลอดภัยไปถึงจุดหมายปลายทาง มติยาเต มเตยาติ มาเตทินา นานาทิเต มนาเนสา มสาเนนา มสาจติ มติจสา มติยาโน มโนยาติ มโนติตัง มตังติโน มตังปาลัง มลังปาตัง มลังจติ มติจลัง อีกหนึ่งบทที่ใช้สวดก่อนเดินทาง อิติปิโสภควา ยาตรายามดี วันนี้ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยาตรายามดี วันจันทร์ ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยาตรายามดี พระจันทร์ ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ คาถาขณะขับรถ ใช้สวดขณะขับรถเพื่อให้ปลอดภัย ไม่มีอุบัติเหตุและไม่หลับใน เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะ สัพพาวเย อปปริมาณัง
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks